โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง หวัดดีครับ ซี เอช นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนลงไฟล์มอร์แกนนะครับ เป็นไฟล์ภาพสวยนะ โอเคครับ อันดับแรกครับทุกคนเอ่อโหลดนี่มาก่อนนะ โหลดเป็นไฟล์ครับ ไฟล์มันเนี้ยอันไหนก็ได้ครับ อันไหนครับผมสอนลงกันนะครับ เป็นหนึ่งให้คนกดครับที่ไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เราโหลดมา นี่ครับ แล้วก็กดที่ Data ครับ แล้วก็กดคัดลอกสองไฟล์นี้มา เนี่ยคัดลอกมาเลย โอเคครับ ต่อไปให้ทุกคนไปที่ไฟล์ Android ครับผม แล้วก็กดไปที่ Data ครับ แล้วก็หาไฟล์เซิร์ฟ เนี่ยครับเซิร์ฟแล้วก็ได้ที่จะลงนะ แล้วกดไปที่ไฟล์ครับ แล้วกดไปที่ Data แล้วก็กดวางครับ นี่ครับ กดตรงนี้นะ แล้วก็กดที่แทนที่ครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็กด เข้าเกมได้เลยครับ ใช้ได้เลย นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ คลิปต่อไปผมก็ไม่รู้ทำอะไรดีนะครับผม ให้ ทุกคนครับคอมเมนต์นะครับเสนอคลิปมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ